ทำไม่ได้ ห่างกันไปไม่ได้ นอนละเมอทุกวัน อยู่ใจมันต้องการจะเจอ ฉันจึงต้องวนกลับมา มาให้เจอกับเธอ ตามมาเตือนกันที่เจอ มาจากประเทศจะให้ใจก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมแรงคว้าไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นบูมแรงคว้าไปทุกแห่งก็มาที่เดิม ความกว้างไป อย่างเยื่อใยไม่มี ยอมมันมีมาทุกสิ่ง คอยจะรุกตีตลอด ถึงเธอนั้นคอยผลักใส ถึงตัวฉันเองจะไป แต่ไม่นั้นไม่เคยไกล ใจมันก็ลอยมาหาเธอก็เพราะว่าตัวฉันเป็นหนึ่งบูมแรงคว้าไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นหนึ่งบูมแรง คว้าไปทุกแห่งก็มาที่เดิม สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมาถึงที่บ้านด้วย GMM 25ถ่ายทอดสดครับ เป็นการร้องดิบออกอากาศในการแถลงข่าวครั้งแรกในสามแยกปากหวานครับ ฉันเป็นหนึ่งบูมแรงคว้าไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นหนึ่งบูมแรงคว้าไปทุกแห่งก็มาที่เดิม ฉันเป็นหนึ่งบูมแรงคว้าไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นหนึ่งบูมแรง คว้าไปทุกแห่งก็มาที่เดิม ที่เดิม
ถ้าฉันไม่อยู่ฉันจะสนับสนุนให้ดึงแต่ถ้าคนล้มลงไป
โอเค ครับผม
เวทีคือคลืน
ครับ
อย่างนี้เลย
ผู้ใหญ่เต็มเลยผู้ใหญ่เต็ม
อุ้ยพี่ อย่าทำหน้าเหวี่ยงออกขนาดนั้น มองบนนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราขอเชิญด้วยนะครับอีกหนึ่งท่านครับมาพูดคุยกันผู้ริเริ่มและผู้จัดคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานซีซั่น4ปรับชาติมากาศในครั้งนี้นะครับพี่ชอตสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาครับขอเสียงปรบมือครับโอ้โห
โอ้โห
ดีค่ะ
เดี๋ยวเชิญครับ
โห
แล้วดึงตอนที่ชอจะนั่งดึงลองดึง
อย่าทำนายห้ามถ้าทำให้มันทำฉันดีกว่า
ครับผม
โอ้
ได้เหรอ
เห็นไหม
สวยทันที
ถูกต้องค่ะนายค่ะเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพูดคุยกันเลยครับนายหลายคนสงสัยเพราะเมื่อตอนคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานซีซั่น3เมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เขาทั้ง3คนนี้
ครับ
ได้ลั่นวาจาออกมาบอกว่าจะเป็นอภิมหาสงครามความฮาครั้งสุดท้าย
ครับ
และครั้งนี้ก็ยังจะกลับมากันอีก แล้วมันครั้งสุดท้ายยังไงถามพี่ชอตดีกว่าครับทำไมพวกเขาถึงกลับมาอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้ครับ
เหมือนคล้ายๆว่าจะมีกอดคอกันร้องไห้ด้วยตอนอำลา
ใช่ ร้องห่มร้องไห้
สะเทือนใจมากวันนั้นเป็นครั้งสุดท้ายของสามแยกปากหวานแล้ว
ครับ ใช่
ค่ะ
เราก็คิดว่าไม่มีแล้วแน่
ทีมงานก็คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
<laughs> แล้วทำไมครับนายครับ
จริงๆค่ะคืออันนี้ต้องเรียนจริงๆนะคะว่าไม่ได้มุกเลยทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ได้เป็นความตั้งใจว่าจะทำเป็นเหมือนลาแล้วเดี๋ยวก็กลับมาแบบที่เหมือนบางคนบอกไปเรียนต่อเมืองนอกอย่างเงี้ย แป๊บเดียวเอากลับมาแล้วอย่างเงี้ยไม่ตั้งใจจะเลิกจริงๆ
กลับมาแล้ว ครับแต่ทำไมถึงยอมให้ทั้งสามกลับมารวมตัวกันอีกครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่ากระแสเรียกร้องของคนดูคุณผู้ชมของเราเนี่ยมีมาตลอดเวลาแต่เราก็คิดว่าไอ้สามคนเนี่ยมันคงไม่เล่นหรอก
ครับ
ก็เลยแบบงั้นก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนี่ยค่ะแต่พอถึงวันหนึ่งก็แบบลองถามกันดูหน่อยไหมว่าสนใจจะเล่นไหม
ครับ จ้า ครับ
ทางทีมงานก็เลยไปถามทีละคนทีละคนทีละคน
ครับ
ไม่มีใครปฏิเสธเลยสักคน
ทุกคนคิดถึงกัน
เปล่า
ร้อนเงิน
ทำไมครับเอาร้อนเกิน
มันหมดตัว
หมดตัวแล้ว
คิดว่าจะไปรอดตอนแรกคิดว่าจะไปรอดแล้วก็ไม่รอด
ค่ะ
เราก็ไม่
คือออฟเนี่ยค่ะเข้าใจว่าคงต้องใช้เงินเยอะ
ครับ
เลี้ยงผู้ชายอยู่
แต่เรื่องผู้ชายออฟบอกตอนนี้ออฟบอกขอบายนะครับ
ไม่เอาแล้ว
ขอซื้อนะครับ
ไม่ต้องให้มาผูกมัดทำใจกันซื้อไปเป็นครั้งๆจบ
หนึ่งจุ่มพอ
ทางบ้านดูอยู่
เอาละ
นะ
โอเค
ถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด ค่ะ
ครับนั่นคือเหตุผลของออฟพี่ป๊อปพี่ว่าน
ครับ
ส่วนพี่ว่านเนี่ยก็เดาว่าถ้าป๊อปเลี้ยง
หมดตัวกันครับ
ออฟเลี้ยงผู้ชาย
ครับ
ว่านก็น่าจะเลี้ยงผู้หญิง
อ่า
แต่เมื่อกี้นี้ตอนหลังเวที
ครับ
มันเร็วกว่านั้น
ทำไมครับได้ครับ
ออกอากาศสดครับผม
ออกอากาศไม่ได้
ครับผม
เมื่อกี้เราคุยกันข้างหลัง
ว่านชอบไปว่านชอบไปเที่ยวกระบี่
ครับ
ก็
ก็ชอบทะเลล่ะ
ชอบทะเลชอบทะเล
กระบี่
เอาเงินไปลงทุนรีสอร์ทกระบี่นะครับ มีร้านอาหารหนึ่งชื่อร้านกระบี่นะครับกินปั๊บกระบี่ปุ๊บนะ
คุณบ๊อบฮะคุณบ๊อบต้องใจเย็นๆนี่คือการทำไมถ่ายทอดสด
GMM 25ดู
อ่ะผมพูดถึงกระบี่ผมผิดตรงไหน
กูไม่ได้
อ่ะผม
ผม
พูด
ครับผม
ค่ะ
ครับได้ครับ
ค่ะส่วนป๊อปนะคะก็คงต้องใช้เงินเยอะอยู่ทำ
ครับ
ทำอะไรครับ
อะไรคะออฟ
ซื้ออินซูลินมาฉีด
นี่ทุกวันนี้ยืนยังลำบากเลยอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ คือตอนนี้เบาหวานแล้วเหรอพี่
อย่า
อ๋อยัง
พี่คือผู้ชายที่ ร้องเพลงเก่งที่สุดในสามโลก
โรคอะไรบ้างครับ
โรคเบาหวานความดันหัวใจ
ทั้งหมดก็เลยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งด้วยความร้อนเงิน
มันเป็นนักร้องคนเดียวที่ขึ้นสลิงไม่ได้
เมื่อกี้คุยกันบอกว่าพี่ป๊อปเป็นหนึ่งคน
ครับ
ที่เลิศมากมีการเปิดตัวที่เด่นกว่าทุกคนตลอดเวลาครับ
ครับ
ทุกคนมาจากสลิงกันมาเลย
นาย ถูก
ฮะ
ครับ
ของพี่ป๊อป
ปองกูล
เดินออกมา
ค่อยๆย่องออกมาด้วย
เดิน
ถามว่ากลัวความสูงเลยครับพี่ทำไมไม่ขึ้นสลิง
คือตอนเดินออกมาไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่
จ้ะ
แต่ตอนไฟ follow รอเราระหว่างเดินทุกคนตอนนั้นคอนเสิร์ตคือเซเว่นดีโว
ครับ
นะครับยืนรอกัน6คนในไฟสว่างผมเดินเข้าเงียบๆปึ๊บ
แต่ทุกคนปรากฏตัวด้วยความหล่อมาก
ด้วยความหล่อ
ตีความปัสสาวะเด่นดีพี่อย่าไปซีเรียสนะครับทั้ง3คนมารวมตัวกันแน่นอนทุกคน
เป็น
happy นายครับออกเอิร์ส
เอานี้ก็เดี๋ยวพูดกันสบายๆอย่างนี้แล้วเหรอ
สบายสบาย
ง่ายสบายง่ายนิดเดียว
ง่ายง่าย
โอเค
ก็จริงๆแล้วแกถามว่าอะไรนะฉันลืมเลย
ฉันถามว่า
ไม่ว่าจะถามอะไรขึ้นต้นประโยคต้องจริงๆแล้ว ไอ้นี่จะเป็นอย่างนี้
ฉันถามเพื่อนว่านะกลับมาครั้งนี้มีอะไรพิเศษบ้างที่ทุกคนจะยอมจ่ายเงินมาดูพวกเธออีกครั้งหนึ่ง
ไม่
คือจริงนะ คือจะบอกว่าการที่เราได้มีโอกาสกลับมาทำงานร่วมกัน3คนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
การที่เอาว่าคนดูจะได้รู้สึกมีความสุขจากการที่ปกติแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนที่โดนทั้งสองคนรังแกมาโดยตลอดนะฮะแต่ว่าครั้งนี้คือ
เดี๋ยวนี้ ยุงเยอะ
เดี๋ยว
ยุงเยอะออกอากาศสด
ไม่ได้ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
ก็นึกว่าจะแค่แตะ ตบซะหน้าหักเลย
แต่บอกเลยนะครับพี่ปอม ถามว่าการตบครั้งเมื่อกี้
เป็นห่วง
ออฟเจ็บไหม
ไม่
เพราะพวกเราขึงอะไรข้างในไว้เยอะ
ประธานโทษคือพอตกไปปุ๊บโบท็อกกระจายไปโดนจุดอื่นที่ไม่ได้อยากให้มันไปโดน
นี่เดี๋ยวนะ
หน้าฉันเบี้ยวขึ้นมาทำยังไง
เดี๋ยวโหนกแก้มลุ่มขึ้นยุบแล้วนะเพราะโบท็อกย้ายที่จ้ะ อ่ะต่อจ้ะ
ก็ลืมเลย ปกติเนี่ยก็โดนรังแกมาโดยตลอดครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคือกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือก็คงจะต้องเพิ่มความ strong ขึ้นมาอีก
ครับ
ใช่
เท่าที่เป็นอยู่ยังไม่ strong อีกเหรอครับ
ก็คือจริงๆเราเป็นคนใสๆ soft ๆอยู่แล้วเป็นคนแบบ คนเห็นเราก็จะรู้สึกน่าสงสารมากอะไรอย่างเงี้ย
ด่าคนผ่านไอจีเท่านั้น
ไม่กล้าพูดกันตรงๆ
ไม่กล้า
พูดตรงๆไม่เคยมี
ไม่กล้า
ไม่เคยมีไม่ด่าผ่านไอจีเท่านั้น
เฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าคุณออฟก็จะ strong มากขึ้น
แน่นอน
ครั้งนี้จะไม่ยอมให้ใครมาทำลายแล้ว
แน่นอนค่ะ
พลังหญิง
ไม่ได้พูดถึงได้เลย
อ๋อเหรอเลิศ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 ออฟขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณว่านครับ
ครับพี่อ๋อง
เตรียมอะไรมาบ้างในครั้งนี้
ก่อนเข้าตอบคำตอบเมื่อกี้คุณพี่คนนี้เขาชี้มาที่พี่ป๊อปบอกเฮ้ยแม่งอ้วนว่ะ ผมเห็นตอนจะนั่งปุ๊บโอ้นั่งไม่ได้หรอกแม่งอ้วน แต่คือนั่งแถวหน้านี่เป็นผู้มีอุปการะคุณนะ
ถูกต้อง
เคารพเขาซะ ครับผม
ยังไงผมก็อ้วนใต้ตึกแกรมมี่ไม่อ้วนในตู้ข้าวบ้านพี่นะครับ
โอ๊ยไอ้นั่นเขาเป็นผู้มีคุณนะ
ผู้สนับสนุนนะ
ผู้ ใจ
ถึงเหตุผลพูดให้เขาเข้าใจถึงเหตุผล
อ๋อ โอเค
นะครับโอเคอ่ะคุณ
เข้าคำตอบโดยที่ลืมเรื่องเมื่อกี้ไป
ลืมครับ
คราวนี้เนี่ยคือการสั่งสมประสบการณ์ของเราสามคนมากขึ้นอีก1 ปีนะครับคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานจัดทุกครั้งมีปัญหาทุกครั้ง
ใช่
มีปัญหาคือเล่นได้บ้างไม่ได้บ้าง
ถูก
สคริปต์นี่เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างแต่ก็ผ่านไปอย่างราบรื่นได้
จ้ะ
ปีนี้ก็เช่นกันถึงแม้จะมีปัญหาอะไรก็ตามพวกเราสามคนคิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ความเขินอายเนี่ยไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับก็คงจะมีแต่ความสนุกมากขึ้นเป็นคูณ4ประมาณนี้ครับผม
ซึ่งความเขินอายผมก็เห็นว่าคุณไม่มีมานานแล้วนะครับ
ก็จริงครับผมใช่
ครั้งนี้ก็จะเรียกว่าสตรองเหมือนคุณออฟเลย
จะเป็นคนละทางครับ
เอาคนละทาง
คนละทางดีกว่าครับผม
ขอบคุณที่คนละทางเพราะถ้าเหมือนซะทีเดียว ทางเราเครียด
ก็ดีนะ
นะครับรักออฟนะอ่ะพี่ป๊อปครับพี่ป๊อป
ครับก็ผมก็เชื่อว่าการรวมตัวของพวกเราทั้งสามคน
ครับ
ย่อมเป็นความรู้สึกดีๆนะครับเป็นความตั้งใจดีๆผมเชื่อว่าจะเกิดอีกคอนเสิร์ตที่
แกตอบแบบ corporate มากเลย
นิดนึงนะอะไร
นี่ไงเนี่ยไปเลอะเกง
ใช่คือขอโทษด้วยทุกคน
รอยเตารีดรอยเตารีด
ไม่ได้รอยเตารีด
บางทีมันรีบๆมันไม่ทัน
เคโอเค
เหรอครับ
แล้วก็
เคลาดเหรอ
บ้าเหรอนี่รูปนี้เลยนี่คือที่มาของ
รอยนี้
นะนี่เป็นควันขึ้นมาแล้วควันนี้มันก็อยู่ตรงนี้แล้วก็จริงๆซักอ่ะออกแต่นี่ไม่ได้ซัก
รีบใช้งานแหละ
ใช่ใช่
อ่ะต่อครับ
ครับผม
ก็เท่านั้นแหละ ส่วนอะไรในคอนเสิร์ตเนี่ยจะถามว่ามีอะไรบ้าง ยังไม่รู้จริงๆฝากเรื่องราวดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ
ประเด็นคือคนดูทางบ้านเนี่ยก็งงนะ ว่าประธานโทษมึงพูดอะไรกัน
ไม่แต่ถ้าถามเรานี่คือเสน่ห์ของทุกคนมันจะต้องเป็นการต่อล้อต่อเถียงอะไรกันแบบนี้นะครับอีกหนึ่งคำถามครับหลายคนอยากรู้ว่าตั้งแต่ตอนเปิดขายบัตรเนี่ยนะเราก็แบบเฮ้ยจะบอกแขกรับเชิญไหม จะมีแขกรับเชิญหรือเปล่าในครั้งนี้ยังจะมีใครกล้ามาขึ้นคอนเสิร์ตนี้อีกไหมครับคุณออฟ
เมื่อกี้ขยี้ทำไม
อ๋อเหรอ
ดีมาก
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆครั้งเวลาเราจัดคอนเสิร์ต
แล้วได้ยินไหม
ใช่
จริงแล้ว
เวลาเราจัดคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานในทุกๆครั้ง
จ้ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะถามว่า ปีนี้ใครเป็นแขกรับเชิญ บอกตรงว่ายังไม่รู้จริงๆยังไม่รู้เลยเพราะ
ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้คิดหรือ
เราคิดแล้ว
ไม่มีใครพร้อมจะมา
เราคิดแล้วแต่ว่าเราคิดว่าคนที่เคยได้มีโอกาสดูเพื่อนๆในศิลปินในวงการนี้ก็คงไม่มีใครอยากจะมาขึ้นกับเรา
มันมีความยากคือคนดีๆก็ไม่อยากมา คือคนไม่แบบเก่งเกียร์อาติดต่อมาเราก็ไม่อยากให้มาถอยรถถอยอะไรเราลำบาก
น่ากลัวอีกเดี๋ยวขณะที่จัดงานพังอีก
เราก็เราคิดคนดีๆก่อนดีกว่า
โอเคครับผมนายมีอะไรจะเสริมครับเมื่อกี้
ก็น่าจะต้องประกาศหาแล้วล่ะค่ะผู้กล้าที่จะมาเป็นแขกรับเชิญ
ครับ
หมดแล้ว
นี่วิสัยทัศน์นายนี้สุดๆ
ใช่
แค่นายพูดผมรู้
ประธาน
คอนเสิร์ตดีเลย
ประธานโทษคือสิ่งที่พี่ชอตพูดกับสิ่งที่พวกฉันพูดเนี่ยเหมือนกันไม่ได้ต่างกันเลยความเดียวกัน
รายละเอียดมึงฟังรายละเอียดที่นี้ฟังยังไม่ออกอ่ะเนี่ยสมควรแล้วจะเป็นศิลปินกล้องต่อยไปแถว
คนที่ไหน
ฟังรายละเอียดฮะ
คนที่ไหนนะ
ปาจีน
ต้องต่อยนะ
แต่ต้องต่อยไปแถว
ไปแถวอย่างนี้นะครับเมื่อกี้คุณว่านพูดหนึ่งประเด็นไป ที่อยากจะให้ตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับทุกคนหน่อยหนึ่ง
ครับ
คือ ครั้งล่าสุดมันก็เกิดความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น
ครับ
เล่นวันเสาร์ไปปะวันอาทิตย์เล่นไม่ได้
ไม่ได้
นะทิ้งไว้อีก227วันกลับมาเล่นหลายคนก็พูดว่าเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ตอื่นเป็นอาถรรพ์ของสามแยกปากหวานคุณคิดเห็นยังไง
คือพวกเราเนี่ยพยายามหาวันที่ใกล้ที่สุดก็คือพออาทิตย์เล่นไม่ได้เราพยายามหาอาทิตย์ถัดไปที่เป็นวันอาทิตย์เหมือนกันแล้วคิวมันไม่ได้เลยห้องพารากอนก็ไม่ว่างอะไรก็ไม่ว่างไม่ว่างก็เลยไปได้อีก200กว่าวัน
ครับ
ก็เป็นเรื่องปกติครับไม่ได้เกี่ยวกับบ้านเมืองที่วุ่นวายอะไร ครับ
ไม่มีใครเขารู้เลย
อ๋อ
คุณว่าผมไม่สามารถพูดอะไรได้นอกจากจิกแขน
ครับผม
แล้วบอกว่าให้มีสติ
ถ่ายทอดสดอยู่
นะครับ
คุณ
เดี๋ยวตัดรายการเป็นต้น
คุณบอกถือว่าผมขอนะครับก็เรียกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
The show must go on
ถูก
เน้นย้ำอย่างตั้งใจ
ถ้าเล่นได้ก็จะเล่น
ถูก
ถ้าต้องเลื่อนก็เลื่อน
ถูก
แค่นี้เองครับ
ไม่แต่ว่าไม่เลื่อนแต่ว่าไม่เลื่อนแน่นอนไม่เลื่อนแน่นอน
ปีนี้ผมหาวิธีแก้แล้ว
ทำไม
เราจัดที่พารากอนอีกหนึ่งรอบ
ครับ
ผมรู้ที่นี่เจ้าที่แรง
ครับ
เตรียมตุ๊กตาตุ๊ดถวายเรียบร้อยแล้ว นะฮะ
เป็นหนึ่งครั้งนะครับที่การทำพิธีกรของผมควบคุมอะไรไม่ได้เลย ผมขอกลับมาที่นาย